สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Early News นะคะ กับดิฉันสมรรัตน์รุ่งมณีค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีข่าวที่น่าสนใจมานำเสนอให้คุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ ต่อกันที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ออกเยี่ยมบ้านพร้อมมอบเงินและถุงยังชีพบ้านที่ถูกไฟไหม้ค่ะ นางบุษบาเจิมศิริ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสิงห์บุรี พร้อมด้วยกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสิงห์บุรีออกเยี่ยมบ้านพร้อมมอบเงินและถุงยังชีพให้แก่บ้านเลขที่ หกหนึ่งหกทับหนึ่ง ของนางอัชราวรรณศรีกุลอายุ หกสิบ ปี ถนนในจันหนวดเขี้ยว อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี โดยเพลิงได้ไหม้วอดทั้งได้ไหม้บ้านวอดทั้งหลังนะคะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และพร้อมให้ความช่วยเหลือต่อไป สำหรับกรณีนี้สืบเนื่องมาจากวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบแปด นาฬิกาได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านเลขที่ หกหนึ่งหกทับหนึ่ง ถนนในจันหนวดเขี้ยว อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี โดยบริเวณจุดเกิดเหตุได้ไหม้บ้านไม้สองชั้น ขณะเกิดเหตุไม่มีใครพักอาศัยอยู่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้คือการรายงานข่าวของ Thailand Early News นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ดิฉันสมรรัตน์รุ่งมณี พร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ